ดีค่ะดิฉันประณีตประสันตาค่ะ อาชีพก็เป็นข้าราชการบำนาญค่ะ ตอนนี้อายุก็หกสิบสี่ปีแล้วค่ะ ก็ประทับใจ เอ็กโซซึ่งเป็นตัวสีม่วงนะคะเอ็กโซตัวเนี้ย ครั้งแรกดิฉันก็ไม่เชื่อนะคะว่าเอ็กโซตัวนี้จะช่วยได้ เพราะในความรู้สึกบอกว่าเรามีอายุมากแล้วนะคะ ก็บอกว่าหน้าตามันเหี่ยวย่นก็ อยากจะเป็นคนที่ว่าดูแลสดใสเพราะเป็นคนที่รักสวยรักงามนะคะเรียนใช้เอ็กโซมาประมาณเดือนหนึ่งค่ะหลังจากใช้เอ็กโซไปแล้วมีความรู้สึกว่าเราสดชื่นขึ้นนะคะแล้วจากคนรอบข้างก็ทักทายว่าเออแม่ไปทำอะไรมาเห็นหน้าตาสดใสแล้วก็จุดด่างดำรอยย่นอะไรตีนกาได้รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยมีมันจะจางซึ่งมันตรงใจก็ประทับใจ ตัวสีม่วงก่อนเพื่อน
สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ แบบฟรีๆได้เลยค่ะ